บริษัท ซี เอ ที วี ประเทศไทยจำกัดมหาชน สาขาสมุทรปราการ ร่วมกับ บริษัทสาครเคเบิลจำกัด บริษัทสาครเคเบิลทีวีเน็ตเวิร์กจำกัด เสนอรายการ วันละท่า ห้า นาที
สวัสดีครับ พบกับรายการวันละท่าห้านาทีนะฮะซึ่งจะเป็นรายการสอนศิลปะป้องกันตัวซึ่งเป็นมวยไทยคาดเชือกสมัยโบราณซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะว่า ศิลปะแขนงนี้นะฮะได้ถูกลบเลือนไปเนื่องจากว่ากติกาที่ใช้ในเวทีปัจจุบันนี้ได้มีการห้ามการใช้ลูกไม้แม่แม่ไม้ในสมัยโบราณไม่ว่าจะเป็นท่าทุ่มทับจับหักนะฮะซึ่งเมื่อมีการห้ามแล้วก็ทำให้อาวุธของมวยไทยเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับรายการนี้ก็จึงเป็นรายการที่สร้างขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะอนุรักษ์ศิลปะ การใช้แม่ไม้ลูกไม้มวยไทยนะให้เห็นว่าของโบราณที่ใช้นี้ใช้ยังไงนะฮะซึ่งผู้ที่ร่วมแสดงในในในรายการนี้นะครับก็จะมีคุณสุภโชคลิ่วสกุลรุ่งโรจน์นะครับคุณเบญจพลวงศาก้อและผมจิรประวัติแบบประเสริฐนะครับซึ่งจะมาแสดงวิธีการ ใช้ศิลปะมวยไทยการป้องกันหมัดป้องกันเท้าป้องกันเข่าป้องกันถีบป้องกันเตะนะฮะว่าของโบราณเนี่ยเขาทำยังไงก็มีการทุ่มทับจับหักยังไงจับตรงไหนหักตรงไหนยังไงนะฮะมีการเหวี่ยงมีการทับยังไงนะฮะแล้วก็จุดสำคัญของร่างกายนี่มีตรงไหนยังไงมั่งนะครับ ซึ่ง ในในวันนี้นะฮะผมก็จะขอแนะนำท่า ต่อไปนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการแก้หมัดอีกวิธีหนึ่งนะฮะซึ่งมีชื่อเรียกว่ายกดานประตูเรามาดูนะฮะว่าวิธีป้องกันนี้ป้องกันยังไงนะครับ คู่ต่อสู้ต่อยขวามานะครับเราก้าวเท้าซ้ายเฉียงออกไปในลักษณะสลับฟันปลานะฮะ เราใช้หัวไหล่เนี่ยนะฮะกระแทกเข้าที่ก็ที่แขนเขานะฮะ ที่แขนก็ที่เขาเขาชกมาในขณะที่กระแทกที่แขนปั๊บเนี่ยหมัดของเราเนี่ยนะฮะก็จะงัดเข้าที่ปลายคางเขาด้วยนะฮะคือเป็นการยกดานประตู นะครับ คือใช้หัวไหล่กระแทกก่อนนะฮะกระแทกปั๊บแล้วก็หมัดขึ้นขึ้นกระแทกที่ปลายคางเขา เออเราได้เราได้ชมวิธีการสาธิตการป้องกันการออกอาวุธแล้วนะครับ ว่าการออกอาวุธมาเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันยังไง ท่าที่ใช้ในการป้องกันนี้เรียกว่าอะไรนะฮะ ถ้าผู้ใดสนใจนะที่จะมา มาเรียนนะฮะเราก็ยินดีที่จะสอนให้นะสอนฟรีนะฮะสอนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะแล้วก็ที่ศาลาประชาคมที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ถ้าถ้าจะมาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะติดต่อคุณไก่นะครับเบอร์ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สี่นะฮะถ้าจะมาที่สมุทรปราการนะครับเอ่อมาพบกับผมนะครับเบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานผมนะครับศูนย์ สอง สาม เก้า ห้า สี่ เก้า หก เก้านะครับผมชื่อจิรประวัตินะครับ แล้วเรามาดูนะฮะว่าในคราวหน้านี้จะมีวิธีการป้องกันอะไรและจะป้องกันยังไงและชื่อชื่อท่านั้นจะจะชื่อท่าว่าอะไรยังไงนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ